คือจากด้วยน้ำหนักตัวด้วยหนึ่ง
ประการหนึ่ง
อ่าฮะและอีกสาเหตุ
คือการใช้เข่าหมายถึงว่าการขึ้นลงบันไดเยอะมาก
ครับ
ในการในการทำงานของเราเอง
อืมอืม
ค่ะ
ก็คือพฤติกรรมการทำงานที่จะต้องเดิน
เดินยืนนานๆทั้งวัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งใครที่ไม่ค่อยได้ขึ้นบันไดเยอะๆเนี่ยจะไม่รู้สึกหรอกว่าการขึ้นบันไดเนี่ยมันต้องใช้ข้อ
ค่อนข้างเยอะ
ข้อเข่าเยอะแล้วก็ต้องออกแรงในการที่จะก้าวขึ้นไปด้วย
แล้วก็ในกรณีที่บันไดมันชันมาก
อืม
มันจะต้องยิ่งทำให้เราเดินขึ้นลงลำบากมากขึ้น
คือถ้าบันไดที่ได้รับการออกแบบก่อสร้างที่ดีถูกต้องเนี่ยขั้นบันไดไม่ควรจะสูงเกิน
ค่ะ
และก็ไม่ควรจะกว้างเกินไปทำให้ผู้ขึ้นลงเนี่ยลำบากแต่ในบางที่เนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะก็ทำให้มีอาการเจ็บ
มีอาการเจ็บ คือวันนั้นที่มีอาการเจ็บคือ เนื่องจากว่าเราทำงานคือตรวจงานเป็นร้านเสริมสวยที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมอะค่ะ
อืม
ชั้นสาม ชั้นสามและชั้นสี่
ก็คือต้องขึ้นลงขึ้นลง
ต้องขึ้นลงตลอดตลอดเวลา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือพอเราลงบันไดปุ๊บมันดังกึกที่หัวเข่าซ้าย
คือน้ำหนักตัวด้วยแล้วก็ท่าลงด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าบันไดมันแคบและมันชัน
พลิกหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ค่ะ มันกึกเลย ไม่ไม่ไม่ คือพอเราลงแล้วมันดังกึกขึ้นทันทีเลย
มันล็อกไหม
ไม่ค่ะ
ล้มไหม
ไม่ค่ะ ปวดอย่างเดียว
ก็คือกระแทกลงมาแล้วก็ปวดเลย
แล้วก็ปวดทันที
หลังจากนั้น
ใช่ค่ะ ก็ไปหาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ทันทีเลย
ทันทีเลย
ก็แสดงว่าเสื่อมมานานแล้วล่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเสื่อมมานาน แต่ว่าพอดีว่าเรามีการใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ตัว แล้วแล้วเสื่อมข้างเดียวหรือสองข้าง
จะเป็นข้างซ้ายข้างเดียว
อ๋อคุณหมอบอกว่าข้างเดียว
ใช่ค่ะ
อันนี้จากการเอ็กซเรย์ป่ะฮะ
ไม่ค่ะ จากแค่หมอวินิจฉัย อ๋อ คุณหมอเอ็กซเรย์ด้วยค่ะ เอ็กซเรย์ด้วยเอ็กซเรย์แล้วก็วินิจฉัยร่วมด้วย
อ๋อเอ็กซเรย์ มีการตรวจด้วย
ค่ะ
ก็บอกว่าเขาข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
ให้ทำอะไรครับ
คุณหมอให้แค่ยาค่ะ มียาแก้ปวด
อืม
นะคะ แล้วก็มียาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
แค่สองอย่างแค่นี้เอง
ถามไหมครับว่ามันจะหายเสื่อมไหมหรือมันจะกลับมาไม่ปวดเหมือนที่เป็นอยู่
คุณหมอก็บอกว่าอยู่ที่ว่าเราใช้เข่ามากน้อยขนาดไหน
โอ้โหเข่านี่มันก็ใช้ทุกอย่างแล้วนะ
คือถ้าเราเดินมากใช่ค่ะหรือยืนมาก
ตั้งแต่นั่งไปจนเดินไปจนวิ่ง
ใช่
ไม่ต้องพูดถึงกระโดด
ไม่ต้องกระโดด กระโดดไม่ได้เลยค่ะ
<laughs>
เพราะมันจะรับน้ำหนักกระแทกที่เข่าเยอะมากค่ะ
อืมอืมก็คือมีแค่สองอย่างตอนนั้นหาทางออกยังไงบ้างฮะกับชีวิต
ก็คือตอนนั้นคือยังยังทานยาอยู่ก็มันก็จะมีอาการที่ปวดแล้วก็ทานยาแก้ปวดอาการปวดก็จะหายไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเราใช้งานอีกเหมือนกับว่าเราเดินขึ้นลงบันไดหนักๆขึ้นอีก มันก็จะเป็นมาอีก มันก็จะปวดอีก
ก็ปวดอีก
ใช่ค่ะ
เอ่อยิ่งถ้ายาหมดฤทธิ์ก็ปวดอีก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอยู่เฉยๆก็ปวดละ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันมีผลกระทบต่อการทำงานด้วยเลย
ด้วยค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่มันปวดมากเนี่ย มันมันจะปวดทั้งวัน มันจะแบบว่าปวดต่อเนื่อง
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันปวดเป็นช่วงๆ มันจะปวดทั้งวันปวดตลอด
เออไม่ปวดไม่รู้นะบางคนอยากจะเอาเท้ามาก่ายหน้าผากเลยนะ
ค่ะ มันทรมานมากจริงๆค่ะ
เออ
จนกระทั่งเอ่อมันปวดจนกระทั่งต้องไปหาคุณหมอครั้งหนึ่ง คุณหมอเลยบอกว่าให้เลือกเอาระหว่างฉีดสเตียรอยด์กับทานยา เราบอกว่าขอทานยาได้ไหมคุณหมอบอกว่า
โอ้สองช้อยไม่ดีเลยทั้งคู่นะฮะ
ฉีดสเตียรอยด์ดีกว่า คุณบอกฉีดสเตียรอยด์ดีกว่าเพราะมันหายปวดทันที
ก็ถามว่าสเตียรอยด์ดีไหมในทางการแพทย์ก็ถือว่ามีมีข้อดีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ควรจะทำบ่อยถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
เออแล้วแล้วก็เลือกเอาทานยาดีกว่า
ไม่ค่ะคุณหมอเลือกให้
คุณหมอเลือกว่า
สเตียรอยด์เลย
เอาทันใจไปเลย
ทันใจไปเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นทานยามัน หลายวันมันกว่าจะหายปวดมันนานเอาสเตียรอยด์
อ่ะแล้วดีไหมล่ะ
มันก็ดีนะคะเพราะว่าพอฉีดปุ๊บวันรุ่งขึ้นมันหายปวดเลย
อืม
อันนี้มันแบบทันใจมาก
แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหน
ประมาณเดือนเดียว
โอ้แล้วเดือนต่อไปจะทำไงฮะ
ค่ะ ก็ปวดต่ออีก
คุณหมอบอกไหมครับว่าพอเดือนหนึ่งหายไป ดีขึ้นเดือนต่อไปทำยังไงฮะ
คุณหมอบอกว่ามันจะเป็นแค่ได้ชั่วคราวมันไม่ได้ว่าหายปวดถาวร
ฉีดอีกได้ไหม
เออคุณบอกว่าฉีดได้ประมาณไม่เกินปีละสองครั้ง
โอ้ก็ได้แค่สองเดือน ชีวิตจะมีความสุขปีหนึ่งสองเดือนเหรอ
ใช่ค่ะก็คือคือแค่นี้เพราะเราฉีดมากไม่ได้สเตียรอยด์มันจะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่คุณหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยในการใช้
ใช่ค่ะ
สุดท้ายทำไงล่ะฮะชีวิตจะต้องทนไปอย่างนี้
สุดท้ายก็ยังทำงานอยู่นะคะแต่สุดท้ายก็คือว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าการขึ้นลงบันไดเราก็ขึ้นบ่อยมากแล้วก็การทำงานเนี่ยมันต้องใช้การเดินเป็นประจำทุกวัน
อืม อืม
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถเดินขึ้นลงบันไดได้โดยลำพังเราเองคือเราต้องเกาะผนังลงเดินบันไดลงมาค่ะ
ครับ อ่าฮะ คือมัน
แล้ว มันมันไม่ไหว
ทุลักทุเลนะ
ค่ะใช่
มันก็ไม่คล่องตัวด้วย
มันไม่คล่องตัวในการทำงานเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราตอนนั้นเราคือเราตัดสินใจว่าเราขอพักเข่าเพราะว่าคุณหมอเอกบอกว่าถ้ามีกรณีที่เกิดการ ปวดเข่ามากๆนี่เราควรจะพักข้อเข่าด้วยเหมือนกัน
อืมไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเดินไม่ได้ในขณะที่วัยยังไม่ถึงเวลาอันควร
ใช่ค่ะ ก็อายุก็มากพอสมควรแล้วนะคะ
แต่มันก็ยังผมว่าเนี่ยอย่างหม่าม้าเมื่อกี้เจ็ดสิบกว่า คนสมัยก่อนแปดสิบเก้าสิบก็ยังเดินเหินได้ตามปกติซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนยังอยากเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่มีใครอยากจะนั่งรถเข็นหรือว่าใช้ไม้ค้ำยันหรอกนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เลยก็เลยคิดว่าพักตัวเองดีกว่าค่ะ
อ่าฮะแต่ก็มีผลกระทบเรื่องงานทันทีเลย
เรื่องงานทันทีใช่เราต้องหยุดงานเพราะว่าเราเราเราไม่สามารถที่ทำงานต่อได้แล้วแล้ว
สุดท้ายก็
สุดท้ายเราก็เลย มีวันหนึ่งเราก็มาเจองานวิจัยของอาจารย์นะคะโดยบังเอิญซึ่งจากตอนนั้นที่เราลาหยุดงานวันเดือนเมษประมาณเดือนเมษา
อืม ครับ
เรามาเจออาจารย์งานวิจัยอาจารย์ในประมาณเดือนตุลา ซึ่งก็หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยเรามีความเชื่อไหมเราไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัย
ครับ
เพราะว่าเราเห็นอาจารย์สนีออกรายการเกี่ยวกับเรื่องน้ำมังคุด
เออ
เราก็บอกไม่เชื่อหรอกเพราะว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้
ไอ้มังคุดเราก็รู้จักมาตั้งแต่เล็กอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผลไม้กินได้โอเคปัจจุบันอาจจะมีเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมอาหารที่มัน
ค่ะ
สามารถทำเป็นน้ำได้
ก็เลยมาฟังอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายก่อนอันดับแรก
อ่ะครั้งแรกมาฟังให้รู้ก่อน
ค่ะ ค่ะแล้วก็รู้ว่าต้นสายปลายเหตุของการเกิดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
ค่ะแล้วก็ทีนี้พอเผอิญว่าน้องสาวจบเทคนิคการแพทย์
ครับ
ก็กลับไปถามน้องสาวว่า
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
อันเนี้ยมันมีงานวิจัยเนี่ยจากนักภูมิคุ้มกันวิทยาดีเด่นแห่งประเทศไทยเลยนะ
เออ
พอบอกชื่อด็อกเตอร์วัชระ
อ่าฮะ
น้องบอกว่าโอเคคนเนี้ยเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาที่ น่าเชื่อ
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเราก็เลยมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
เราก็เลยก็เลยทานผลิตภัณฑ์ของงานวิจัยนี้ค่ะ
ก็เลยได้ได้เริ่มทดลอง
ใช่ค่ะเริ่มทดลอง
คาดหวังไหมว่ามันจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ฉันจะรู้สึกดีขึ้น
ก็ไม่ได้คาดหวังนะช่วงนั้นแต่คิดว่ายังไงก็ได้คือให้มันหายปวดก่อนอันดับแรก
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ทันที
ไม่ทันทีไม่เป็นไรขอให้หายปวดเพราะมันทรมานมากเพราะว่าเวลาที่เราใส่กางยืนใส่กางเกงเนี่ย
อืม
เรายืนไม่ได้เราต้องหาอะไรเกาะเพราะมันมันปวดมากจริงๆการที่จะยกเข่าขึ้นมาใส่กางเกงเนี่ยมันลำบากมาก
ก็ทรมานแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็การที่เข้าห้องน้ำเหมือนกัน
ครับ
เวลาที่เราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องหาอะไรที่เกาะให้มันมั่นแล้วค่อยๆยก
เหนียว
ค่อยเหนียวตัวขึ้นมาใช่ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนที่มีอาการปวดเข่าทุกคนเป็นอย่างนี้รวมถึงผมด้วยนะฮะนั่นก็ต้องใช้ความอดทน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็น เอ่อนวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ต้องใช้เวลาไม่เหมือนกับยา
ค่ะ
กี่วันถึงเห็นผลว่าเฮ้ย
ตอนนั้นตอนนั้นก็คือทานทานของยาหมอไปด้วยนะคะกับทานผลิตภัณฑ์ไปด้วยกับงานวิจัยไปด้วยเอ่อในช่วงแรกนี่เรามีอาการหนึ่งคืออาการที่เราจะปวดจากจากเอวอะค่ะถึงถึงเอ็นร้อยล้านหวาย
ครับ อืม
อาการนี้มันจะเป็นอาการตึงที่ขามากเลย
อืม
เราทานไปได้ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
เราก็เอ๊ะสังเกตว่าอาการนี้มันหายไปได้ยังไงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยมันหายไปเลย
ที่เขาพูดกันว่ามันเบาขึ้น
มันเบาขึ้น อันนี้มันแบบว่าปกติถ้าเกิดว่าจะมีอาการตึงขาขาข้างซ้ายใช่ไหมคะมันจะเป็นคนเหมือนกับคนขากระเพกเดินไม่เท่าเดินไม่เดินไม่เท่ากัน
เออ ครับ คือมันเหมือนกับเอ็นมันยึดนะ
มันตึงข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันหย่อนค่ะ
เออ เออเออเหมือนคนเล่นกีฬาครับเพราะบางคนเล่นกีฬาหนักๆจะรู้เลยว่าพอหลังจากเล่นเสร็จวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะหมดสภาพ
ค่ะ
เดินเหมือนหุ่นกระบอกอะฮะ
เราก็เลยทานผลิตภัณฑ์นี้ไปประมาณสี่เดือนค่ะ
ครับ
ในช่วงสี่เดือนเราก็ยังไปหาคุณหมออยู่เรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคุณหมอก็เช็คก็ตรวจบอกว่าเราบอกอาการปวดเราไม่มีแล้วและอาการที่มันจะมันดังก๊อบแก๊บแก๊บในหัวเข่าเนี่ยค่ะมันเสียงก๊อบแก๊บนี่มันหายไป
อืม อืมอืม อืม
ค่ะก็คือหลังจากทานสี่เดือนแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าอีกเลย
ครับ
เราก็เปลี่ยนไปทานผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับดูแลสุขภาพโดยรวมทั่วๆไป
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำแนะนำของเอ่อทางคณะ
ใช่ค่ะ
Operation บิม อยู่แล้วว่าพออาการปวดหายไปก็ให้เปลี่ยนสูตรในการรับประทานซะ
ใช่ค่ะ ก็ให้เปลี่ยนสู่เสริมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งนับวันนั้นจนถึงวันนี้อาการข้อเข่าเสื่อมเป็นไงฮะ
ไม่มีอาการปวดอีกเลยและไม่มีเสียงก๊อบแก๊บที่เข่าอีกเลยค่ะ
ตึงตึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มาอีกเลย
ไม่มีมาอีกเลย
เดินขึ้นบันไดได้
วิ่งได้เลยค่ะตอนนี้
โอ้โห
วิ่งได้เลยค่ะ วิ่งได้
<laughs> จะบอกว่าให้โชว์เดี๋ยวก็ดูว่าขี้คุยเกิน
ปกติจะไม่เคยใส่ส้นสูงนะคะ
อ่าฮะอ๋อใช่ใช่เพราะถ้าเกิดผู้หญิงหรือว่าคนที่มีปวดอาการปวดหัวเข่าเนี่ยไม่อยากใส่ส้นสูงเพราะว่า
วันนี้ใส่ส้นสูงด้วย ใช่ ใช่ค่ะมันจะเดินไม่ได้
เดินลาบๆก็เมื่อยพอแล้วเออนี่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้โห
จากวันนั้นที่ทานผ่านไปสี่เดือนเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอาการปวดเข่าอีกเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นจากความเชื่อแล้วก็การค้นคว้าทำให้วันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้มันทำให้
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับเอาละครับขอบคุณคุณขวัญมากครับขอบคุณครับนั่นก็เป็นเสียงตอบรับของผู้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ